ถ่ายคลิปละถ่ายคลิปดีกว่า กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ช่องตอนนี้เดียววันนี้ได้อยู่ในเกม
เฮ้ย คุณแป๊บนึงนะ
Poppy Playtime นะครับ Poppy Playtime
เราบอกไว้ก่อนดีกว่า
Poppy Playtime นะครับ น้องวันนี้นะครับก็จะมาเล่นกันนะครับเนาะ โอ้โหเปลี่ยนใหม่หมดนะครับอันนี้คือฮาโลวีนเนาะมันเป็นอีเวนต์ของฮาโลวีนนะครับท่านผู้ชมเนาะ เออเราต้องหาเก็บลูกกวาดเนาะที่จำได้ก็คือเราต้องหาเก็บลูกกวาด
เจอแล้วเจอแล้ว
เจอด้านหนึ่งใช่ไหม
เจอแล้วหนึ่งอัน
ผมไปหาเก็บลูกกวาดดีกว่า Gift
นี่อีกอัน หนึ่ง
gift shop key มีมีนี่ไงคุณนี่นี่นี่อันนี้อันนี้ลูกกวาด
เจออีกอันหนึ่งแล้ว
ไม่ใช่ลูกกวาดดิมันเป็นของตกแต่งของ
นี่คุณผิด
ต้นคริสต์มาสหรือเปล่าน่าจะใช่
เจออีกอันหนึ่งแล้วคุณผมเจออีกอันหนึ่งแล้ว
โอ้คุณแล้วมันมีใหม่ด้วยโอ้โหไฮไฟที่ไฮไฟหรูเดิมหรูกว่าเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์ gift shop อันนี้บล็อกจำได้อยู่ อ่าฮะแฉลงอยู่ไหนแฉลง
ว่าในนี้มันต้องมีนะคุณเราต้องหาก่อนไหมเราหาก่อนไหมนี่ไง
คุณอยู่ไหน เดี๋ยวเราหาก่อนไหม
ด้านหลังนี่ อยู่ด้านหลังนี่อยู่ด้านหลังนี่
เดี๋ยวเราเราไปดูในห้องนั้นก่อนห้องที่มันแบบ ห้องที่มันแบบดีดห้องที่มันแบบอันนั้นแหละบล็อก ผมไม่ชอบเสียงในนี้เลยอ่ะ อ๋อ
เออ
นี่ไงเจอละสองอัน
นี่กัน
ห้าสามสี่สองห้าสามสี่สองมีไหมในนี้ไม่มี ห้าสามสี่สองคุณ ห้าสามสี่สอง
ห้าสามสี่สอง
คุณเดี๋ยวผมกดเอง
เอ
ห้าสามสี่สองห้าสามสี่สองห้าสามสี่สอง โอเค ไฮไฟเดี๋ยวไฮไฟแล้วเอ้ยนี่ไงลูกกวาด
โอ้ยเป็น
ลูกกวาด
ไอไฟไอไฟ
ให้ไฟให้ไฟกด Q ให้ไฟไม่ได้ให้ไฟฮักกี้วักกี้มานานละมา
ดับเบิลไอไฟ ไอไฟ
ให้ไฟหน่อยละกันคูณสองให้ไฟ
ดับเบิลไอไฟ
วันนี้นะครับมากับน้องคนเดิมอีกแล้วนะครับที่เล่น The Mimic นะครับ
ได้ง่ายเอ้ย
ทางใหม่ครับมีการเลี้ยวอุ้ยมีสิบห้าอันนะครับ
เจอแล้ว
มีสิบห้าอันให้เรากด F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  ไปเลยนะครับคุณได้กี่อันเหรอคุณมีกี่อันคุณกด F ไปเถอะ โอเคคุณคุณหาก่อนหาก่อนถ้าเราเข้าไปแล้วเราหาไม่เจอนะครับ นี่ไงเจอละ ให้เราหาก่อน
นี่เองเจอแล้ว
ตั้งจริงจริงโมได้ช่องหรือว่าเช คุณผมว่าในห้องไฟมันน่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งแน่เลย
นี่ เราไปเร็วคุณ
โอ้ฮักกี้วักกี้ขอหน่อยได้ไหมอะ จ็อกกี้กี้
เร็ว
โอเคคุณคุณเปิดยังอ่ะคุณเปิดคุณเปิดโอเค
ต้องรอ
ห้องไฟมันน่าจะมีลูกอมลูกอมเอ้ยคุณทำไมทำไมผมไปไม่ได้โอ้ดอนดี อ๋อลืมไปต้องอันนี้ก่อน คุณมีลูกอมไหมเนี่ยเนี่ยหาลูกอมก่อน
โอ้โหเจอแล้วหนึ่งอันเจอแล้วหนึ่งอัน
ผมต้องการลูกอมผมต้องการลูกอมจะไปกินไม่ใช่
แบบนี้
สีเขียว สีส้มสีส้ม
ไม่เจอ เราหาก่อนไหมคุณเราต้องหาก่อนคุณ
เฮ้ยนี่ไงเจอละ โอเค high five
คุณอยู่ไหนอ่ะ
high five คุณ high five คนละทางสิ ฮักกี้วักกี้หายไปแบบไร้ร่องรอยผมบอกว่าฮักกี้วักกี้หายไปเลย
ไม่เลย
หายไปเลยฮักกี้วักกี้เฮ้ยคุณเหลืออีก สามสามอันคุณเหลืออีกสามอัน เหลืออีกสาม
นี่เปล่านี่เปล่าคุณหายนี่
โอ้โหผมต้องพลาดเลยไปแน่นอนเลยเรากลับไปทางเก่าไหมคุณ
หานี่เขาอยู่แถวนี้ คุณคุณไม่ไม่ต้องสนใจคุณบอกว่ามันมันไปได้มันไปได้มันมันคงนี่ไม่ได้หรอกมั้ง
มันไม่น่ามีอ่ะคุณบอกว่ามันไม่น่ามี
คุณคุณอย่าเพิ่งไป
ไปเถอะ
คุณคุณอย่าเพิ่งไปนะเราดูตามทางตรงนี้ก่อนเผื่อมีเอ้ยเจอแล้วเดี๋ยว
อ๋อนี่ไงเจอละ อ่ะกิบกี้ให้ไปให้ไปให้ไป
ฮักกี้ไฮไฟ
โอ้ยนี่ไงเจอเจอละคุณคุณคุณเหลืออีกสามอันคุณมานี่มานี่
คุณกลับไปก่อนกลับไปก่อนกลับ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 
คุณอยู่ไหน
กลับเร็ว เออนี่ผมผมกลับไปนี่
เฮ้ย เฮ้ยอีกอันนึง
นี่อันสุดท้ายคุณ
คุณ
อันสุดท้ายคุณอยู่ไหน
มันไม่น่าอยู่ตรงนั้นหรอกคุณผมไม่มันไม่น่าอยู่ในนั้นหรอกคุณ มันน่าจะอยู่ที่ที่เราพลาดลงไปอะเราพลาดอันไหนไปอะคุณ
นี่ไงไม่ใช่
อืมเราพลาดไหนไปนะ
ไม่ใช่ไหนไหนไหน
เราพลาดไหนไปวะไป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 ที่ทางเก่าไหมคุณ
มาตรง
คุณไปทางเก่าเราอัด
นี่คุณผมเจอแล้ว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 
ไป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 เลย Merry Christmas โอ้
เสร็จแล้วคุณ
Jesus Christ
โอ้
ว้าว ว้าว อ๋อแล้วไงต่อครับ
โอ้เสร็จแล้วคุณ
เย
อีเวนต์ complete คุณ event complete แล้วคุณ
้ complete event ผมได้ตาไหมอะผมถามผมได้ตาไหมผมไม่ได้ตา
เสร็จแล้วคุณ ได้ตาได้ตาได้ตาผมผมผมก็ได้ตา
ทำไมผมไม่ได้ ทำไมผมไม่ได้ตรา
คุณก็คุณก็ช่างมันเถอะไปเลยคุณคุณไปไปไป
ไปไปไปดีกว่า ช่างมันเถอะฮะ
ไปดีกว่าจบแล้วจบภารกิจแล้ว
ถือว่า complete แล้วกันนะคะท่านผู้ชมเนาะ complete ละ complete แล้วนะ ชมถือว่า complete แล้วกันเนาะ
นี่
กด shift spin มาให้ไฟฮักกี้วักกี้กันก่อนแล้วกันนะคะท่านผู้ชมไปเลย
ไฮไฟ ไฮ ไฮไฟไฮไฟ
ทำไม
โดดไม่ขึ้น
ตาผมไม่ขึ้นนะคุณตาผมไม่ขึ้นไม่รู้เป็นไรอะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาทำใหม่ก็ได้
เออ เดี๋ยวนั้นเลย
ข้างบนข้างบนเออเอามันมา
นู้นน่ะ
ผมไม่เอาสีเขียวสีเขียวสีสีเขียว
นู่น
สีเขียวสีเขียว คุณเอาสีแดงเอาสีแดง
แดงไม่ไม่ได้ไม่ได้
เอ้าผมหยิบสีแดงไม่ได้
ไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อหยิบไม่ได้
ต้องปีนเหนือปีนต้อง
อ๋อได้แล้วคุณผมได้แล้วผมได้แล้ว
ต้องกดกดได้ละไปได้แล้วคุณ
ผมจะวางสามอันคุณคุณวางให้สีฟ้าแค่นั้นแหละ <laughs> ไป speedrun เกมฮักกี้วักกี้ ไปคุณอย่าทำ bug อย่างเงี้ย ดีดผมมาตรงนี้เลยอ่ะ
เอาของต้องการของ
ของ <laughs> อย่าทำ
ของของข้า
bug ไอ้คุณ
ต้องการของ
คุณ เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วคุณคุณอย่าทำ bug เกือบ
ของ
เกือบดานเกือบ
ต้องการของ
คุณผมเกือบตายเลยนะเมื่อกี้เนี่ยถ้าถ้าบั๊กจริงๆผมโกรธจริงๆด้วย
ของมา ไป เปิดไฟ เปิดไฟไฟ
คุณสี่
เปิด
หมดเวลา
ดับเบิลไฟ
สิบเอ็ดโมงแล้ว
คุณสี่ให้ไฟ คุณสี่ให้ไฟคุณสี่ให้ไฟ ไปเลย
คุณคุณคุณ
มา
คุณมาตรงนี้เดี๋ยวผมไปตรงนู้นโอเคไหม
เย้ อ๋อได้ละโอเค ตรงน
โอเคโอี้เค
กดตรงนี้แล้วก็ไปตรงนี้แล้วก็ไปตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปึ๊บ easy ไปเลย
ไปเร็วไปเร็วคุณ
เกมฮักกี้วักกี้นี่ เล่นจนชินแล้วนะเกมเนี้ย เล่นบ่อยอะ
ไปเล่นอาชีพเล่นในหาเจอที่
เล่นจนชินแล้วอะเกมฮักกี้วักกี้เนี่ยคุณอย่าตกนะตกก็ตายนะคุณผมบอกเลย
ร้าน ร้าน
ตกก็เท่ากับเดรสนะครับ
คุณผมรู้แล้วคุณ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 อย่าเพิ่งคุณคุณเราต้องไปด้วยกันนะคุณคุณต้องไปด้วยกันนะ
คุณคุณอย่านะอย่านะ
คุณต้องไปด้วยกัน
spacebar
ดูไป
เดี๋ยวผมทำเอง
คุณคุณเดินมา
ให้มาที่กันสุดก่อนนะ ชึบ
มาตรงนี้นะผมมาตรงนี้
คุณคุณอย่านะอย่านะ
ผมมาตรงนี้
ตรงนี้มันมีทาง
ผม ผมมีทางผมมาตรงนี้นะคุณอย่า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 เพิ่งปิดนะอย่าเพิ่งนะ
เกือบตกแล้วเพื่อนเกือบตกแล้ว ผมลงไปข้างล่างแล้วกัน
ในแล้วคุณ
ผม speedrun เกมนี้ได้สบายเลยอ่ะโอ้
อยู่นั้น
โอ้โอ้โอ้ ก็อ้อมมานิดนึงแล้วก็
คุณอยู่แล้วคุณ
ไปนิดนึงโอเค
คุณ สว่างมากคุณคุณคุณเร็วคุณ คุณ ไปไปเลยคุณไปเลยคุณ
ไฮไฟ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 ไม่ได้อ่ะเฮ้ย
ไม่ไปได้คุณ แล้วสปีดว่า
คุณระวังนะคุณเดี๋ยวผมเจอเอากลับที่เดิมตรงนี้ ได้ไหมไม่ได้
เนี่ย
ตกเลยนี่กระโดด spacebar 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 นี่
คุณปีนปีน
This is so easy เอ้ยคุณมีมีเพิ่มมาด้วยมี
คุณ
มีนี่เพิ่มมาด้วยอ่ะคุณนี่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 มีอันนี้เพิ่มมาด้วย กดเลยกดเลยกดเลยฮักกี้วักกี้ที่อืมมานี่นี่นี่ กด Q E E E
ไฟไฟมาให้ไฟ
ไฮไฟเครื่อง make a friend มันมองตามด้วยเฮ้ยหลอนคูณสองคูณสามคูณสี่
นี่รถน่ากลัว
นี่จะจับตาเดี๋ยวคุณคุณผมจับตาจับตาจับตา
ตอนนี้ผมไม่กลัว จับตา
จับตา จับตา make a friend make a friend เครื่อง
ตา ลูกตาออกมาควัก
make a pet อันนี้อันนี้ไม่ใช่
ควักลูก
make a friend นะ make a pet เครื่อง make a pet
เล็กเล็กกับเพชร
make a pet
เล็กกับเพชรใช่
สร้างสัตว์เลี้ยง <laughs> เครื่องสร้างสัตว์เลี้ยง
เล็กกับเพชรซิมูเลเตอร์
make a
เล็กกับเพช รซิมูเลเตอร์
make a friend เครื่องสร้างเพื่อน make a friend make a friend
เฮ้ยหน้าไปเนี่ย ควักลูกตาออกมาเลย
ควักลูกตาเฮือ
แล้วก็เอาไปทำเพชรเป็น
ไม่ได้ คูณสองมือเอ้ยคุณลองคูณสองมือ
ลูกตา
ลองคูณสองมือไปข้างล่างได้ไหมอะ
แต่
แต่ทีนี้ได้ทีนี้ได้
จัง ผมมันผม ยังไม่ได้ดึงหรอก
make a pet คุณเดี๋ยวผมไปเอง
เลยเลย
เดี๋ยวคุณเตรียมวิ่งไงนะ คุณเตรียมวิ่งไปเตรียมวิ่งตรงนู้น
เฮ้ยคุณ
ไปเตรียมวิ่งตรงนู้น
เนี่ย อะไรคุณคุณหนีมาคุณหนีมาเร็ว
ฮักกี้วักกี้มาเร็วฮักกี้วักกี้เปิด Open door Open door
มาแล้ว คุณคุณดูฮักกี้วักกี้คุณดูฮักกี้วักกี้
คุณคุณคุณเดี๋ยวผมไม่คุณรออยู่ประตูนี้นะคุณรออยู่ประตูนี้นะ
กดกดกด
อ้าวมันมาแล้วมันมาแล้ว ไม่นะ ตื่นเต้นตลอดเลยมาเล่นแบบนี้ มาเล่นแบบนี้ตื่นเต้นตลอดเลยคุณคุณเล่าด้วยดิ
คุณผมไม่รอคุณผมไปแล้วคุณ เพราะว่าคุณผมไปก่อนแล้วคุณ
ว้า Help me help
ผมรอแล้วคุณ
ไปแล้วนี่
เร็ว
คุณทางไหนทางนี้ อันนู้นอันนู้น
อะไร
อ่ะ
เฮ้ย
มาแล้วฮักกี้วักกี้
เร็วเร็วเร็ว
นับนับ
ค่อยลงเลย
โอ้
โอ้ยหาเร็ว
ฮักกี้วักกี้ไปไปไหมดีนะเกมเนี้ยมันไม่ฆ่าฮักกี้วักกี้นะคะท่านผู้ชม เออไม่เหมือนแบบตัวจริงนะทำการแบบฆ่าฮักกี้วักกี้เลยมันแต่ฮักกี้วักกี้ไม่น่าตายหรอกเนาะ เออ โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับคริสต์มาสเนาะสำหรับคริสต์มาสนะครับก็จบแล้วนะครับ
เราก็ไม่ใช่
End of for now นะครับ Like the game for chapter สองนะรอ chapter สองเนาะ โอเคส่วนคลิปนี้คือเท่านี้อย่าลืมไลค์อย่าลืม sub เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะจะบอกให้นะ chapter สองนะฮะมา มาตอนไหนนะมาน่าจะประมาณหน้า
โอ้
มาปีหน้าใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ปีหน้า ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับหรือปีสองพันยี่สิบสองเนาะก็อย่าลืมไลค์เกมนี้นะครับอืมแล้วก็กด sub ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ไลค์ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับในคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายฮะ